สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับกับ oatonline นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ เน้นส่งออกขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย เริ่มต้นลงทุนหลักร้อยได้นะครับ แล้วคุณก็โตไปเรื่อยๆ ขยันลงเรื่อยๆนะครับให้ดูตัวอย่างเลยอย่างเพื่อนคนนี้นะฮะพี่สอนนี่นะฮะขายของนิดนึงนะครับ ก็ตั้งใจลงสินค้ามากนะครับ ภายใน สาม เดือนครับ พี่สอนลงสินค้า ไป สองร้อย ชิ้นนะครับ แล้วขายได้ถึง สองแสนหกหมื่น ไอ้นี่คือยอดขายใน หกสิบ วันนะครับ แต่ว่าแกรายงานมาว่า รายได้ สามสิบ วันล่าสุดนะครับ ที่รายงานมานะครับ ก็ขึ้นไปประมาณ สามหมื่นสามพัน จากการทำงานแค่ สาม เดือนเท่านั้น นี่คือ eBay นะครับ แต่คุณต้องขยันหาสินค้า ขยันลงของนะครับอ่ะคลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เราสอนนะฮะ สอนขาย eBay นะครับ ผ่านเว็บไซต์ ebay dot com นะครับ แล้วก็เรามีหลักสูตรแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพ สามารถมานั่งเรียนเรียนผ่าน Skype ได้นะครับ เรามีเครื่องมือช่วยให้คุณหาสินค้าหา keyword ที่ลูกค้าค้นหานะครับ แล้วก็การันตีคืนเงินด้วยในหลักสูตรที่แชร์เครื่องมือกับเรานะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยมุมซ้ายนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์ใหม่นะฮะ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ คิว อาร์ Code ตัวซ้ายจะเป็น ไลน์ แอด คิว อาร์ Code ตัวขวานะครับ เข้ากลุ่มมารับข่าวสารได้ครับอ่ะเริ่มเรื่องกันเลยนะฮะหลังจากขายของไปได้แล้วนะครับ ชิ้นนี้นะครับราคาขายได้ถึง ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ แล้วก็ค่าส่งอีก สิบเจ็ดจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ถ้าผมจะเปรียบก็ขี้เกียจคำนวณนะฮะ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด บวกกับ ห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เครื่องคิดเลขผมหาย อ่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ใช่ไหมอ่ะบวกกับ ห้าร้อย ยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ผมให้คุณดูอะไร ผมไปเจอใน Shopee มาครับ อ่า อันนี้เป็นสบู่นะฮะ ถ้าใครรู้จักอยู่แล้วคุณจะรู้ว่ามันทำอะไรนะครับ อันนี้ขอให้ความพยายามสำหรับบางท่านหน่อยนะครับ สบู่เนี้ย ขายได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ผมไปเจอใน Shopee นะครับ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ในน้ำหนักที่ หนึ่งร้อย กรัม เป็นยังไงครับ นี่เป็นแค่หนึ่งสินค้านะ แล้วคุณดูอย่างพี่สอนเขาลงไป สองร้อย รายการ สองร้อย รายการไม่ได้ขายภายในวันเดียวนะครับ แต่ว่าอาจจะขายได้สัก สามสิบถึงสี่สิบ รายการต่อวัน คุณมีเงินเข้ากระเป๋าแล้ว แต่คุณทยอย listing ได้ คุณค่อยๆลงของวันละชิ้น สอง ชิ้น แล้วก็ลงทุนน้อยๆได้ ที่เขาบอกใครขายออนไลน์ สาม เดือนล้านนี่คุณว่า ลงทุนแค่พันบาทอะ ภายใน สาม เดือนคุณจะได้ล้านไหม ที่เขาขายได้เป็นล้านเพราะเขาลงทุนทีแบบเป็นแสนๆนะครับ แต่เนี่ย eBay เราค่อยๆลงทุน บางคนจับเสือมือเปล่าก่อนก็ได้ แล้วก็ขายฝรั่งได้ก็ค่อยไปซื้อ อย่างเนี้ยสั่งใน Shopee ไปซื้อได้ คุณลงทุนแบบจับเสือมือเปล่าได้ หรือคุณจะใช้เงินลงทุนแค่ สองสาม พันก็ได้ และถ้าคุณขยันไปเรื่อยๆ ภายในไม่กี่เดือนคุณก็มีรายได้หลักหมื่นได้ หนึ่งปีขึ้นไปคุณอาจจะมีรายได้หลักแสนต่อเดือนก็ได้ จากการที่เริ่มต้นลงทุนน้อยๆนะครับ แต่ผมพูดเลยว่าถ้าเกิดคุณลงทุนแค่วันละพันกว่าบาทอะ สามเดือนคุณไม่ได้หรอกล้านอะ คนที่เขาได้ล้านที่เขาต้องลงทุนเป็นแสนๆหรือเป็นล้านเลยครับ อืม แต่นี่คือการเริ่มต้นลงทุนแบบน้อยๆ แล้วก็ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับ อ่ะ keyword ตัวนี้ผมก็ให้เลยฮะว่า soap ครับ นี่นี่คือเครื่องมือเช็ค keyword ครับ ก่อนที่เราจะขายฝรั่งเนี่ย บางทีเราคนไทยเราไม่เก่งภาษาอังกฤษถูกไหม แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือเช็คก่อนครับว่า เฮ้ย สินค้าตัวนี้เราต้องใช้คำว่าอะไร แล้วก็พอเช็คไปแล้ว เฮ้ย มันเป็น keyword นะ อ่ะ อันนี้เพื่อนๆสมาชิก eBay แจ้งโค้ดมาได้นะครับ มีโค้ดให้นะ แล้วก็ผมจะใช้เครื่องมือ keyword แล้วก็ เอ่อ ตัว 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 keyword ให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ keyword ตัวนี้นะครับ มีความต้องการ นี่คือข้อมูลของ Google ผมเชื่อว่ามนุษย์ยุคนี้นะ ทุกคนเนี่ย คุณต้อง search หาข้อมูลใน Google หมดนะครับ แล้ว keyword ตัวนี้ที่เราดูจากเครื่องมือ keyword ใน eBay เนี่ย ในตลาด เอ่อ อเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลียเนี่ย พฤษภาล่าสุดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าก่อนพฤษภาคุณดูนะ กราฟโตขึ้นเรื่อยๆครับ ธุรกิจนี้โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีคนหาใน keyword นี้ keyword เดียวนะครับ หนึ่งสินค้าไม่ได้มีแค่ keyword เดียวนะครับ แต่ keyword นี้ keyword เดียวเนี่ย มีคนหาสูงสุดถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ คน แล้วในเครื่องมือ Keyword Planner นี่นะ ตรงนี้นะ แถบบนขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ เขามี keyword เพิ่มให้คุณด้วย แล้วคุณก็เอามาเช็คที่เครื่องมือ keyword นิดนึงว่ามันเป็น keyword บน eBay ไหม เพราะ keyword แต่ละเว็บไซต์มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือ Keyword Planner ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งผมจะไปเปิดให้ดูนะฮะ ของมันก็คือตัวนี้นะครับ Google Ads Keyword Planner นะครับ นี่คือกราฟของ Google Ads Keyword Planner นะครับ มันจะช่วยทำให้เราแม้เราไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่เราชี้เป้าได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยเวลาเขาเข้ามาหาสินค้าตัวเนี้ยเขาหาด้วยคำว่าอะไร ในโลกออนไลน์เขาเรียกว่า เอส อี โอ ก็คือ matching เรารู้ว่าลูกค้า search คำว่าอะไร พอเราใส่คำที่เราวางแผนว่าจะเขาเขาจะต้องเจอเราอะพอ matching กันนะครับ โอกาสเจอก็มากขึ้น ยิ่งทำให้ยิ่งเราทำให้สินค้าเรามีคนเจอมาก โอกาสขายได้มันก็มากขึ้นไปด้วยนะครับ อืม นะครับ นี่ก็คือเครื่องมือ keyword ที่คุณจะได้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตลาดนี้ไม่เล็กเลยครับ ผมบอกเลยครับ ใน eBay นะครับ ใน keyword นี้ keyword เดียวนะครับ มีคนหาได้ เอ่อ มีคนขาย พูดผิด มีคนขายได้ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น ในช่วงประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมา ผมบอกได้เลยว่าสินค้าตัวนี้คุณสามารถเอามาลงร้านได้หลายยี่ห้อเลย แล้วเกิดก็มีคนลูกค้าหา แล้วก็เป็นสินค้าซื้อกินซื้อใช้ด้วยครับ ใช้หมดแล้วถ้าเขาประทับใจ เขาจะกลับมาซื้อซ้ำ คุณสามารถสร้างความประทับใจให้กับเขาได้ด้วย แล้วคุณก็จะได้ลูกค้าแบบยาวๆ ซื้อกันไปเรื่อยๆ อืม เป็นการสร้างความยั่งยืนครับ เมคให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำนะครับ สินค้าตัวนี้ผมว่าน่าสนใจพอสมควรเลยนะฮะ นี่จัดมาให้เด่นนะเนี่ยนะฮะ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆเลยนะครับ แจ้งขอเฉลยได้ที่โค้ด วาย หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เอส หนึ่ง ผมบอกเลยว่าสินค้าแนวนี้นะครับ น่าเอามาขายมากครับ สบู่ง่ายๆแค่นี้แหละ อืม แต่หลายๆคนผมว่าคุณรู้แล้วแหละว่าสบู่อะไร มัน มันช่วยเรื่องอะไร ผมบอกเลยฮะ ธุรกิจนี้นะฮะ กินยาวๆครับ แล้วเทคนิค โอ้โห คุณดูเดี๋ยวซื้อมาแค่ ต้นทุนนะฮะ ก้อนละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ แต่คุณสามารถขายรวมส่งบน eBay ได้ถึง ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหก บาทเชียวนะครับ นี่คือการขายสินค้าบน eBay ครับ นะ เพื่อนๆก็ลองหามาขายดู แต่ถ้าเกิดคนไหนไม่เป็นนะครับ โอ๊ตออนไลน์ครับ เรามีหลักสูตรสอนแบบจับมือทำนะฮะ สร้างมูลค่า ให้กับคุณ เห็นไหม เราสร้างมูลค่าให้กับคุณเห็น แล้วก็ สอนเน้นให้กับคุณขายของแพง ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย นะครับ หากสนใจเรียนกับเรานะครับ มุมซ้ายล่างครับ เบอร์โทรติดต่อโทรหาผมได้เลย แต่ถ้าอยากโทรฟรีนะ ตอนนี้ไลน์โทรฟรีได้ คิว อาร์ Code แรกครับ สแกนมาฮะ แจ้งผมว่าขอโทรฟรี ผมสามารถทำให้ ไลน์ แอดเนี่ย ยิงไปหาคุณ แล้วคุณก็คุยกับผมแบบฟรีๆ แบบไม่เสียค่าโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวขวาเป็นกลุ่มรับข่าวสารนะครับ ก็แจ้งรับข่าวสารมาได้ในกลุ่มเลยนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็จัดทำโดย oatonline แล้วก็หรือจะติดต่อเราที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีคลิกเพิ่มเพื่อนก็เข้ามาคุยกับเราได้ คุยกับเราได้ทาง ไลน์ หรือจะพิมพ์เองก็ แอท oatonline แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ ช่อง YouTube oatonline นะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะฮะ เช้าวันนี้ผมก็ไปเช็คเข้ามานะครับ ใจเย็นครับ เดี๋ยวตอบครับ แป๊บนึงครับ ชื่อโอ๊ตเหมือนผมเลยนะฮะ ก็ตอนนี้มีคนติดตามเรา หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสอง ท่าน หายไปท่านหนึ่งนะ เมื่อวาน หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสาม ท่านนะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณทั้งคนเก่าๆ และคนใหม่ๆที่ติดตามเราเสมอมานะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ